ครึ่งแรกครึ่งหลังหนังคนละม้วนอีกแล้วนะครับสำหรับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะฮะกลายเป็นว่าช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยทำให้พวกเราชาวเดอะค็อปสบายใจขึ้นมาได้ ว่าสุดท้ายหงส์แดงเรายังไม่ยอมแพ้ ขอขับเคี่ยวล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับแมนซิตี้ต่อไปครับ และตอนนี้ครับเรากลับมายึดตำแหน่งจ่าฝูงได้สำเร็จ แต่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 แข่งมากกว่าแมนซิตี้หนึ่งนัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปลำพอง ตะเบะตะเบะอะไรมากนะฮะคุณก็จะเห็นผมตะเบะน้อยลงแล้วนะฮะเพราะว่าแต้มเนี่ยมันไล่จี้มาแล้วนะครับแล้วก็แต้มเนี่ยเขาแค่ชนะเกมเดียวก็พลิกแล้วเพราะฉะนั้นผมจะยังไม่ตะเบะฮะจนกว่าเราจะนำห่างอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวผมจะกลับมาตะเบะให้ทุกคนเองแต่ว่าเกมนี้ครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์สามต่อหนึ่งอะไรเป็นสิ่งที่น่าสนใจติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเมล็ดฟักทองตรามือคัดเน้นๆเฟ้นแต่เมล็ดมันๆได้ลองแล้วจะไลค์แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน ซูซูกิจัดแคมเปญสุดพิเศษต้อนรับปีมังกรกับ Suzuki Platinum Deal ดีลคุ้มขั้นสุดออกรถ Suzuki วันนี้ขับฟรีไปเลย เก้าสิบ วัน พร้อมรับส่วนลดสูงสุดอีก ห้าหมื่น บาท หรือจะเลือกรับดอกเบี้ยสุดพิเศษผ่อนสบายๆ สนใจรับดีลสุดคุ้มได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เท่านั้น อย่างที่บอกไปนะครับอย่าเพิ่งรีบตะเบะแม้ว่าจะอยู่ตำแหน่งจ่าฝูงนะฮะผมเองที่เคยนำตะเบะกับทุกคนเนี่ยวันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเมื่อการแข่งขันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับผมเคยพูดกับทุกคนไปแล้วว่าถ้าสมมติชนะอาร์เซนอลได้เนี่ยผมจะประกาศลุ้นแชมป์เลยแต่พอไม่ชนะเนี่ยนะฮะผมก็ประกาศว่าลุ้นเหมือนกันแต่ว่าขอลุ้นแบบไม่ตะเบะแล้วกัน ลุ้นเงียบๆ อ่ะนะฮะเกมนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างเกมกับเบิร์นลี่ทำไมสกอร์ถึงเป็น สามหนึ่ง ไปได้แล้วรูปเกมรายละเอียดในเกมมันมีอะไรที่น่าสนใจนะครับก่อนอื่นกด subscribe กันให้หน่อยเยอะๆฮะช่วงหลังยอดวิวตกมากเลยกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆหลายคนบอกว่าที่ไม่ได้ดูเนี่ยเพราะว่ามันไม่แจ้งเตือนเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับเอาละเริ่มมาที่ประเด็นแรกครับทีมไม่สมประกอบแต่ยังผ่านมาได้ครับก่อนเกมนี้ครับลิเวอร์พูลเจอข่าวร้ายเยอะมากในแง่ขุมกำลังนะครับเพราะว่ามีนักเตะที่ไม่พร้อมจะลงสนามให้กับทีมในเกมนี้รวมๆสิบคนครับกระทบในทุกๆแดนเลยทุกตำแหน่งครับทั้งเจ็บป่วยและไม่พร้อมคล็อปก็เลยจัด สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดเท่าที่จะมีได้ณเวลานี้ครับประตูเป็นเคลาเฮอร์ครับแนวรับสี่คนเป็นฟานไดค์ควอนซ่าร็อบโบและเทรนต์ครับแดนกลางเป็นเอนโดแมกกาโจนส์แนวรุกเป็นดีอาร์โชตาและดาวินนูนเยสนั่นเองนะครับเกมเริ่มครับเป็นทีมเยือนเบิร์นลี่ที่ทำได้ดีกว่าในช่วงสิบนาทีแรกครับคือไม่ได้มาแต่อุสนะครับเพราะว่า press แดนกลางให้ลิเวอร์พูลเดินเกมได้ยากบีบพื้นที่ตรงกลางเหลือน้อยมากครับแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยโดนล่อเป้าหลายต่อหลายครั้งในช่วงเวลาสิบห้านาทีแรกแต่ว่าเคลาเฮอร์ครับก็ยังเซฟเอาไว้ได้หลายต่อหลายลูกเหมือนกันนะครับสุดท้ายครับนาทีที่สามสิบเอ็ดครับลิเวอร์พูลมาได้ลูกเตะมุมเทรนต์เปิดบอลเข้ามาทรัฟฟอร์ดออกมาตัดบอลพลาดครับบอลหลุดมาถึงโชตา โขกเข้าไปง่ายๆหงแดงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าก่อนจบครึ่งแรกนาทีที่ สี่สิบห้า นะครับเบิร์นลีย์ได้ลูกเตะมุมแล้วก็กลายเป็นทางด้านของดาเรลโอแชร์ครับโขกเข้าไปตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับเริ่มครึ่งหลังครับคล็อปทำเซอร์ไพรส์ครับถอดเทรนต์ออกพร้อมกับมีรายงานจากสื่อว่าที่เทรนต์ถูกถอดออกเพราะแผลเดิมที่หัวเข่าของเขาดูเหมือนจะกำเริบครับคล็อปก็เลย save เอาไว้ก่อนเปลี่ยนตัวออกไปเลยครับแล้วก็ส่งฮาวิเอลเลียตลงมาเล่นกลางและโยกเอาเคอร์ติสโจนไปเล่นแบ็คขวาแทนซึ่งการลงมาเอเลียตนะครับก็ส่งผลอย่างเห็นได้ชัดเลยครับแล้วก็เป็นเอเลียตที่มีส่วนกับสองประตูที่ลิเวอร์พูลได้นาทีที่ห้าสิบเอ็ดครับบอลชนวนหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่จะกระดอนมาเข้าทางเอเลียตและเจ้าตัวก็ปาดให้กับดีอาร์ตสอดเข้ามาโขกขึ้นนำ สองหนึ่ง ส่วนในที่เจ็ดสิบเก้านะครับก็บอลเนี่ยเข้าทางโชต้าโชต้าเลยยิงไปติดบล็อกแล้วก็จิ้มต่อให้เอเลียตเอเลียตเลยเปิดบอลย้อยๆเข้าหัวดาร์วินนูเยสโขกเข้าไปเป็นประตู สามหนึ่ง นะครับเวลาที่เหลือก็ไม่มีสกอร์เพิ่มถือเป็นการเปลี่ยนตัวที่เปลี่ยนเกมและนี่คือประเด็นที่สองของเราครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเกมฤดูกาลนี้ครับเราไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วนะครับที่คล็อปเนี่ยโชว์กึ่นให้เราดูครับทำการแก้เกมเปลี่ยนตัวจนนำมาซึ่งผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมครับทั้งสามารถเก็บสามแต้มได้หรือพลิกจากแพ้เป็นเสมอหรือพลิกจากเสมอเป็นชนะแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าทีมมีสภาพที่พร้อมและสมบูรณ์ดีไม่ได้มีนักเตะเจ็บเยอะเหมือนตอนนี้นะครับแต่พอมาในเกมนี้ครับกับเบอร์ลี่ที่คล็อปมีสำรองให้เลือกใช้ส่วนใหญ่เป็นดาวรุ่งทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นแม็กคาเนลคูมัสหรือว่าคลาร์กแม้กระทั่งกาเฟนแบตและเอเลียก็ยังเป็นดาวรุ่งอยู่นะครับและก็ต้องใส่ชื่อผู้รักษาประตูเป็นสำรองถึงสองคนนั่นก็คืออาเดรียนและโมชเรกนั่นเองนะครับซึ่งสำรองที่เป็น senior เนี่ยก็มีแค่ซิมิการ์และกักโปฮะนอกจากนั้นนะครับสำรองในฐานะนักเตะตัวรับก็แทบจะไม่เหลือแล้วครับโดยเฉพาะกองหลังครับเมื่อเทรนต์มีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บบวกกับฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีเท่าไหร่คล็อปก็เลยต้องเลือกเปลี่ยนตัวในตำแหน่งของเทรนต์ซึ่งถ้าเป็นโค้ชบางคนเนี่ยนะครับการถอดแบ็กออกก็อาจจะส่งแบ็กลงมาเหมือนกันเพราะอย่างน้อยเนี่ยซิมิการ์ก็ชื่อว่าเป็นแบ็กแต่คล็อปนะครับตัดสินใจเลือกใช้โจนไปยืนแบ็กขวาแทนและใช้เอเลียตที่มักจะทำผลงานได้ดีเมื่อเป็นสำรองลงมาแทนที่ของโจนส์ครับแล้วก็ต้องบอกว่าโคตรจะได้ผลครับเพราะว่าผลงานของโจนส์ในตำแหน่งแบ็กขวาต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับเล่นเกมรับบางจังหวะทำได้ดีกว่าเทรนต์ด้วยซ้ำครับสู้กับโอเดอร์แบทได้โอเคกว่าด้วยตลอด สี่สิบห้า นาทีที่โจนเล่นแบ็กนะครับจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ key pass หนึ่งครั้ง tackle ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากที่สุดในครึ่งหลังเลยเคลียร์บอลได้อีกหนึ่งครั้งและไม่โดนเลี้ยงผ่านเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับและว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดก็ตามครับอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเกมของจริงก็คือฮาวิเอเลียตครับนี่เป็นอีกคนที่ทำผลงานได้ดีเวลาลงมาเล่นเป็นตัวสำรองนะครับซึ่งข้อดีของเอเลียตในเกมนี้คือเป็นคนที่คอยเปลี่ยนจังหวะบอลเป็นเกมรุกได้เร็วมากจากรับเป็นรุกสามารถ transition บอลได้ดีนะครับแล้วก็มักจะออกบอลได้ดีในจังหวะการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายซึ่งนั่นก็นำมาสู่สองประตูของทีมที่เขา assist ได้และนี่คือสถิติของเจ้าหนูคนนี้ในเกมนี้ครับสัมผัสบอล สี่สิบเอ็ด ครั้งผ่านบอลสำเร็จ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มี key pass สองครั้งจ่ายบอลยาวสามครั้ง tackle หนึ่งครั้งหาโอกาสยิงได้หนึ่งครั้งครับแล้วก็รวมถึงการจัดไปสอง assist ด้วยนะฮะนอกจากนี้ครับเอเลียตจะมีค่าเฉลี่ยในการมีส่วนร่วมกับประตู ในทุกๆ หนึ่งร้อยสิบสอง นาทีด้วย คือได้ลงตัวจริงไปแค่ สาม นัดนะครับ แต่มีส่วนร่วมกับประตูไปแล้ว ห้า ลูก นับว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่ดีของคล็อปอีกครั้งในซีซั่นนี้ สุดยอดการแก้เกมครับ แล้วทำไมเราจะไม่คิดถึงคล็อปล่ะใช่ไหมมันก็ต้องคิดถึงคล็อปอยู่แล้ว เพราะเป็นแบบนี้นะครับ คือสุดยอดเก่งของกุนซือเลย ยกมือให้ครับอีกคนที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าช่วงหลังๆ เริ่มที่จะกลายเป็นคนที่ไว้ใจได้นะครับ คือก่อนหน้านี้เขาไว้ใจได้มาก่อนแล้วล่ะ แต่ว่าหลังๆ หลังจากที่มีปัญหากับเรื่องของครอบครัวเนี่ยเขาก็ดูเหมือนฟอร์มจะ drop ลงไป แต่ว่า สองสาม นัดหลังครับดีอาร์สกลายเป็นคนที่เรากลับมาไว้ใจได้อีกครั้งครับ และนี่คือประเด็นที่สามดีอาร์สพลังใบใส่ยับๆเลยครับ วันนี้เกมรุกของลิเวอร์พูลสามารถยิงได้ทั้ง สาม คนแหละนะครับว่าจะเป็นดีอาร์สนุนเยสหรือว่าโชตาแต่ว่าถ้าจะให้เลือกคนที่โดดเด่นที่สุดก็ จริงๆต้องบอกว่าเป็นดีอาร์สครับ เป็นคนที่คู่ควรกับคำชมเชยมากๆ เพราะว่าผลงานในเกมนี้เนี่ยสุดยอดเลยดีอาร์สเป็นนักเตะที่ได้คะแนนสูงที่สุดในเกมนี้นะครับ เหนือกว่าทุกคนในสนามจากผลงานที่ทำได้ หนึ่ง ประตู และแน่นอนว่าอาจจะมีจังหวะที่น่าขัดใจเล็กน้อยนะครับจากการที่ไม่เลือกจ่ายให้นุนเยสในจังหวะที่หลุดขึ้นมา แต่ว่าเกมนี้เขาก็มีส่วนกับเกมมากจริงๆครับ คือถ้าลูกนั้นจ่ายไปเนี่ยเจ้าตัวอาจจะได้ หนึ่ง ประตูหนึ่งแอสซิสต์แล้วก็ได้นะครับ วันนี้เนี่ยดีอาร์สวิ่งไปทั่วสนามครับ สอดเข้ามาตรงกลางคอยรับบอลพาขึ้นหน้า และมีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะ วิ่งไม่มีหมดเลยตลอดทั้งเกมนะครับ แล้วก็สามารถทำได้หนึ่งประตูด้วย ซึ่งประตูที่ทำได้ในวันนี้ก็เป็นเอเลียสที่เปิดเข้ามา และดีอาร์ก็วิ่งสอดมาโถมทิ้งตัวโขกบอลเข้าประตูเข้าไปอย่างสวยงามเรียกได้ว่าทุ่มเทสุดตัวสำหรับประตูนี้ครับสถิติของดีอาร์สในเกมนี้นะครับจ่ายบอลสำเร็จ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ key pass หนึ่งครั้ง เลี้ยงบอลผ่าน สอง ครั้ง มากที่สุดของลิเวอร์พูลดวลกลางอากาศชนะ สอง ครั้งนะครับดวลบนพื้นดินชนะ ห้า จาก เจ็ด ครั้ง เรียกฟาวล์ได้ สอง ครั้ง แท็กเกิลชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสยิง ห้า ครั้ง ตรงกรอบ สี่ ครั้ง เป็น หนึ่ง ประตูครับ ถึงแม้ว่าจะดูไม่โดดเด่นมากนัก แต่ก็ขาดไม่ได้โดยเฉพาะจังหวะพาบอลขึ้นมาข้างหน้า ที่เขาเป็นคนเปลี่ยนจังหวะของทีมจากเล่นเกมรับให้เป็นเกมรุกด้วยความสามารถเฉพาะตัวของเขานั่นเอง และถึงแม้ว่าผลงานด้านสถิติในการยิงประตูจะตกไป รวมถึงแอสซิสต์อาจจะเป็นรองตัวรุกคนอื่นๆ แต่สิ่งที่สามารถทดแทนได้อย่างชัดเจนนะครับก็คือการมีส่วนร่วมกับเกมของลุยดีอาร์สนั่นเองครับ มากไปกว่าการมีส่วนร่วมนะครับความเร็วและพลังงานของเขาเนี่ยก็ยังสามารถช่วยกดดันแนวรับของคู่แข่ง และก็ช่วยทีมได้ดีมาตลอดครับเป็นหนึ่งคนที่รักษามาตรฐานฟอร์มการเล่นของตัวเองได้ดีในช่วงที่บางโมไม่อยู่ ก็หวังว่าจะกลับมาฟอร์มแจ่มเหมือนกับตอนที่เข้ามาแรกๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเล่นเอามาเน่เนี่ยต้องไปเล่นเป็น false nine เลยนะครับคือเล่นโดดเด่นมาก หวังว่าฟอร์มแบบนั้นจะกลับมาสู่ดีอาร์สอีกครั้งครับประเด็นสุดท้ายครับไม่พูดถึงก็ไม่ได้เลยครับหลายคนจับตามองเอนโดและแม็กอลิสเตอร์ครับว่านี่คือความสมดุลของแดนกลางหรือเปล่า คือถ้าเป็นแนวรุกเนี่ยนะครับสามคนที่เล่นด้วยกันอย่างโชต้านุนเยสและก็ดีอาร์เนี่ยบอกตามตรงว่าเล่นยังไม่ค่อยเข้าขากันนะครับใช้คำนี้ได้เลย คือมีจังหวะกักกักกันหลายรอบครับจังหวะควรจ่ายไม่จ่ายนะฮะทุกคนนะผมใช้คำว่าทุกคนนะฮะแต่ว่าจังหวะตามๆมันอาจจะเป็นของดีอาร์นะแต่ว่าทุกคนเลยจังหวะที่ควรจ่ายไม่จ่าย คือเล่นไม่ค่อย sync กันอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อย connect กันเท่าไหร่มันเลยทำให้เกมรุกดูตะกุกตะกักอยู่บ้างนะครับแต่ว่าตรงกลางเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บของบรรดาแดนกลางหลายคนครับทำให้เกมนี้คล็อปก็เลยเลือกให้แม็กกากับเอนโดลงเล่นพร้อมกัน โดยทำการดันแม็กกาขึ้นไปยืนสูงกว่าเอนโดครับแล้วก็ให้เอนโดลงเล่นในตำแหน่งหมายเลขหกแล้วก็ได้ทำให้แดนกลางนั้นมีสมดุลมากยิ่งขึ้นนะครับการกลับมาของเอนโดช่วงนี้ถือว่าเป็นการกลับมาในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราไม่มีเขาในช่วงที่สโบสไลเจ็บแบบนี้เนี่ยแล้วเราต้องเสียความสามารถในการเล่นเกมรุกของแม็กกาไปอีกเพราะว่าต้องโดนจับไปเล่นเบอร์หกเนี่ยบางทีการสร้างสรรค์จากแดนกลางของเราในเกมนี้อาจจะไม่ดีเท่านี้ก็ได้นะครับ แม็กกาได้รับอิสระในการเล่นเกมรุกคืนมาครับเพราะว่ามีนักเตะที่เล่นเกมรับในแดนกลางได้ดีไม่แพ้กันอย่างเอนโดมาทำหน้าที่แทนให้และนั่นทำให้แม็กกานั้นดูดีขึ้นมากๆเพราะเขาเนี่ยนะครับได้มีส่วนร่วมกับเกมรุกและยังสามารถช่วยเอนโดตัดเกมได้อีกด้วยกลายเป็นว่าเรามีกลางไฮบริดที่เป็นเหมือนกองกลางเบอร์หกและเบอร์แปดขึ้นมาอีกหนึ่งคนและทำให้แดนกลางมีความหลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมครับและการที่มีเอนโดในเกมนี้ครับจะเห็นได้ชัดว่าเขายังคงทำงานเรียนได้อย่างดีเยี่ยมนะครับทำหน้าที่กองกลางตัวรับอย่างที่ควรจะทำรับหน้าที่ปัดกวาดทำงานสกปรกให้กับทีมได้มีจังหวะที่เบิร์นลีย์จะได้สวนกลับเอนโดก็ตัดสินใจเด็ดขาดมากๆครับตัดเกมเป็นตัดครับยอมรับใบเหลืองไปเลยและกับการที่ทีมเยือนนั้นไม่สามารถขึ้นไปหาจังหวะยิงได้ซึ่งลิเวอร์พูลขาดกองกลางประเภทนี้ครับคือถ้าตัดต้องตัดให้ขาดแบบนี้อันนี้ถือว่า very good นะครับและการที่สองคนกลับมาเล่นด้วยกันนะครับทำให้แดนกลางของเราแน่นขึ้นจริงๆเพราะทั้งสองคนนะครับเป็นนักเตะที่เข้าปะทะในแดนกลางได้ดีมากๆวันนี้ทั้งแม็กกาและเอนโด tackle ชนะไปคนละสี่ครั้งมากที่สุดของทีมครับเราเป็นการกลับมาที่ดีของเอนโดและส่งผลชัดเจนต่อแดนกลางในเวลานี้ของเราที่ยังไม่เสถียรเพราะมีบรรดาตัวเจ็บหมุนเวียนกันไปมาฮะแต่อย่างน้อยครับก็ยังดีฮะที่มีตัวเลือกให้คล็อปได้เลือกใช้ในเวลานี้ดีกว่าที่ไม่มีใครให้ใช้เลยนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดสี่ประเด็นนะครับแต่ว่าจะพูดเรื่องนี้อย่างนี้แล้วกันนะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยเราลุ้นแน่ๆนะครับแต่ผมก็อยากจะบอกว่าผมใช้คำนี้แล้วกัน ปีนี้เราลุ้นครับ ลุ้นทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นตอนจบที่สวยงามแต่ผมคงไม่สามารถพูดได้ว่าเราจะลุ้นแชมป์ทุกๆแชมป์ที่มีอยู่ณเวลานี้ผมพูดได้แค่ว่าเราจะเชียร์ทุกนัดหลังจากนี้เหมือนนัดชิงชนะเลิศให้สมกับที่นักเตะของเรารวมถึงสตาฟโค้ชของเราเนี่ยนะครับลงไปเล่นให้มันเหมือนเป็นนัดชิงชนะเลิศเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพวกเราฝั่งกองเชียร์ครับทำทุกนัดให้ดีที่สุดให้กำลังใจนักเตะให้ดีที่สุดวิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาทุกนัดหลังจากนี้คือนัดชิงชนะเลิศสำหรับลิเวอร์พูลและผมเชื่อว่าทุกนัดหลังจากนี้ทุกวินาทีหลังจากนี้ที่มีเจนคล็อปยืนอยู่ข้างสนามคือความทรงจำที่เราต้องเก็บเกี่ยวมันไว้ไปด้วยกันอย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวครับเพราะนี่คือลิเวอร์พูลในแบบฉบับของเจนคล็อปครั้งสุดท้าย The Last Dance ครับเรามาเต้นรำครั้งสุดท้ายให้มีความสุขที่สุดไปด้วยกันนะครับนี่คือทั้งหมดของเจาะตลาดสาดข่าวหงส์ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำคัญที่สุดกดกระดิ่งกดติดดาวไว้ด้วยกดไลค์กดแชร์ก็สำคัญมากๆเป็นกำลังใจให้ผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์รวมถึงคอมเมนต์นะครับผมตามอ่านเกือบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะยังไงวันนี้เกมเองไปก่อนสวัสดีครับ จะพูดว่าจ่าฝูงก็อ่ะก็จ่าฝูงแหละ แต่ว่าก็แอบหวั่นๆนิดหน่อย <laughs>